สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรินทร์ ชัยวังราช ชื่อเล่นมิ้นค่ะ มาจากจังหวัดลำปางเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณ เผ่าจำรูน ชื่อเล่นชื่อโอปอ มาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภาพรเกตอยู่ ชื่อเล่นชื่อป๊อป มาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิธินันท์ โกยโพไพสวรรค์ ชื่อเล่นชื่อมอส มาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรี ศรีบุญเรือง ชื่อเล่นชื่อดาว มาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสรทองอิน ชื่อเล่นชื่อรถค่ะ มาจากจังหวัดสระบุรี
ฝากเนื้อ
ฝากตัว
ฝากหัว
ฝากใจ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ